หล่อจังเนี่ย
น้ำมันสูงกว่าพี่นาทีแล้วเห็นไหม
ทำไมหล่อจัง
อ๋อได้พ่อมา
ได้พ่อมา <laughs> สบายดี โอเคครับเจอหลานชายแล้วดีครับนะ
สูงกว่าพี่นาทีแล้ว
สูงป่ะ
หน่อยน้ำมัน
อ่ะลูกเร็ว
เกาหลีเลยนี่
นี่ครับถ่าย เจอ
กระเป๋าเกาหลีนี่ ไม่มันต้องหันหน้าออกแดดน้ำมันได้ไหมพี่
ยังรอเลยดิ
โดนจะได้หน้าไม่
พระอาจารย์ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมไปไหว้ปู่ก่อนนะครับ
สูงมาก ได้ไหมถ่ายรูปได้ไหม โอ้ยวิว
สบายดี
สบายดีครับโค้งเหมือนเดิม
ก็ <laughs> เหมือนโอ๊กมันเดินแล้วเจอแอดมินเติร์นะคิดถึงคิดถึงคิดถึงติดตามอยู่ ติดตามน้องอยู่ครับ ติดตามน้องอยู่
ขอบคุณครับ
ติดตามไปดูอะไรอยู่
ขนาดใส่รองเท้า10 เซน
สูงเท่าไหร่180ป่ะเนี่ย
185
185ป้า
โอ้สูงมาก พอรองเท้าออกคือแบบเท่าไหร่น้อง
ไปปู่ก่อนไปปู่ก่อนเจอกันเจอกันสวัสดีครับ ไปสิครับเราไปไหว้ปู่กัน ก็มาถึงงานนะครับนะ ถึงงานนะครับทุกท่านก็เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ได้ครับถือกล้องหน่อยถือกล้องหน่อย ถือให้ดูตรงนี้นะให้ดูตรงนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
อันนี้ไลฟ์สดใช่ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ทางด้านนางลำนะครับ ได้ลำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเช้านี้ ก็ จะได้ทำการนะครับ ลากเครื่องสังเวยเลยนะครับ ที่ได้ น้อมถวายองค์พรหม และเจ้าที่ตายายนะครับ ครับขอเรียนเชิญทางด้านคุณอนุวัฒน์นะครับ คุณอนุวัฒน์ เชิญด้านหน้าองค์พรหมหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ FC โรงพยาบาลไทยบ้านนอกด้วยครับนะวันนี้ก็มาเยี่ยมมาเยือน เยี่ยมมาเยือนบ้านเก่า2 ปีครับที่ไม่ได้เข้ามา
ครับผม
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องงานดีก็มา ไหว้องค์ปู่เนาะมาไหว้องค์ปู่ก็
ครับผมครับผม
รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เหมือนเราได้กับ ทุกคนยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับนะ
ครับผมแม่นเดี๋ยว
ยัง
ก็เดี๋ยวทำการลาเครื่องสังเวยเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบ่งกัน
ดีใจเนาะ
แจกกันไปรับประทานนะครับ ผลไม้มงคลต่าง ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสสังมังคลาเทพพระเทวายาจามิสาธุสาธุลูกช้างขออาหารเหล่านี้แจกจ่ายเพื่อเป็นทาน กินแล้วให้เกิดสติปัญญาหายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้มีโชคมีลาภตลอดกาลด้วยเถิด
ผมนี่กล้องหน้านี่ไอ้กล้องหลัง
สาธุ สาธุ
โอ้ยเสียเลย
ได้ครับมันไปกินกาแฟพี่
ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคุยกันครับผมมาเลยคุยกัน นะครับก็
กลับพรุ่งนี้นะ กลับมาพร้อมกันเลยไหมพรุ่งนี้
เอ้ยมันซื้อเสร็จเย็นนี้แล้วพรุ่งนี้เช้ามาไหว้ปู่10 โมงแล้วก็ค่อยกลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาชาเขียวปั่นครับ เอาเขียว แล้วบอกมาดี สบายดี
คนดัง ยายก็ไปเอาดินแดงช่วยขับรถตลอดเลยนะ
ไม่มาไม่มาอย่างนี้เลย
มันเลยไม่ได้ถ่ายหนังเลยมันจะตาม
จะมา
กดแล้ว
มากี่วันแล้ว
มาตั้งแต่วันที่15
ที่มาเลย แล้วกลับไปไหน
กลับ
กลับไปที่ตอนนี้อยู่ไหน
สองลูก
ระวังนะ อยู่ตอนนี้
ถ้าออกมาก็
อยู่ร้านกาแฟนี่เปิดทุกวันไหม
ตลาดตรงนี้
ใช่
ลงไปอยู่ตอนนี้
ก็เข้าไปดูคลิปเห็นบอสนั่นมีลงไป
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ อะไรครับ
มีคนมาอยู่ริมทางเข้าเลย
อยู่โดยผมสวนครับแต่จะอยู่แบบ
ติดทางถนน
ไปถ่ายมาแล้วบอก ลูกว่าทักพี่ก็จุด3 กล่อง 3 ใบ
คนไปสามกล่องอ่ะ
ไม่เจอกันนานนี่ค่ะไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานคิดถึงเมื่อก่อนอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนี่อ่ะคิดถึง
อยู่ด้วยกันตลอดแต่ก่อน
ใช่
อยู่ตั้งแต่สมัย
แม่ข้าวอย่างแม่ข้าวอย่าง
ใช่ เห็นไปอยู่ทันที
ตำ มองผมไม่เอา ชาเย็นได้แล้วชาเขียวได้นะครับ มีบาริต้าคนใหม่ ติดตามอยู่
เอาไปทีหลังมันได้ก่อนได้ไงเนี่ย
เออวันนี้ก่อนผม VIP ไง
เด็กเส้นเลยเด็กเส้น เขาดูตามผลป่ะเขาดูตามผลป่ะ
จะได้ครับ กาแฟลุงพลป้าแตนรสชาติเยี่ยม
ได้เขาทำ4 ปีแล้ว
ถึงมาอยู่ไหมเนี่ยเห็นลงคลิปอยู่
เดือน3ไปก็อยู่
อ๋ออยู่พัทยามาก่อน อยู่ภูเก็ตอ๋อ นะโอเคครับ
ได้ดูคลิปนั่นแหละ
แม่กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
FC เดี๋ยวผมพาไปบุกโรงทานเขาหิวข้าว
ไปโรงทานเลยเยอะแยะไปรีบไป
ไปพี่เดียว ไปกินข้าวกัน
ไม่ต้องถ่ายมากไป
วันนี้ผมมีแม่ผมมีโรงทานกระบอกนะไปกินนะ
กระบอกอะไรมาอ๋อว่าโอเค
กับแอดเบน ครับ
ห่อกลับกรุงเทพได้ไหม
ได้แม่เอาไปเลยไปห่อ ไป FC ครับก็โอเคครับ
พวกได้กินเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราไปบุกโรงทานกันพี่ครับนะโรงทานกระบอกกัน ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะก็น่าจะมีรำช่วง4 โมงเย็นนะครับ
นี่ไปกลับไปพักผ่อนกันก่อนแล้วก็มาใหม่
โอเคครับ นี่ครับก็ เดินทางมาถึงก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ แม่ๆก็ยังให้ ความน่ารักเหมือนเดิม ส่งรูปมาไลน์นะ ส่งรูปมาไลน์หน่อย
ครับผมด้วยความยินดี ครับได้เลยจะให้ผมทำยังไงบอกมา ไม่คิดไม่ฝันว่าท่านจะมาได้นี่ โอ
เมื่อกี้ฝันเลยนะ
้
โอ
นะครับพี่น้อง
้คนดูเยอะนี่
โอ้ยกับเพิ่นก็มาเบิ่งให้นิดหน่อย
อ๋อเบิกให้หน่อยเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่งมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เดี๋ยวก็ยิกแม่นคนจริงคนเปล่าหรือเปล่านี่
คนจริงครับคนจริง
โอ้ กระเป๋ายังตุงอยู่คือเก่าว่ากระเป๋าเงินล้านนี่โอ้
โอ้
โอ้
สบายดี
สบายดี
คิดว่า
บอกว่ากาแฟนี่เอาฟรีเลยบ่ดิ
อร่อยดิ
บอกว่าทางค่อยบอกจะแล้วโอเคเลย
อร่อยดิอร่อยดิ
เห็นครับนี่ผมยังจำได้อยู่ตอนมาแรกๆท่านโอ้ยเขาออกไปนี่
ไปกินจุไหมกินข้าวยัง
สนาม โอ้ยเราอยู่ในศีลกินในธรรมนะเอาสักสองชุดนะ
<laughs>